ฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยม และเป็นที่รู้จักมากที่สุด 5 ราย ในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา ได้แก่ เจฟฟรีย์ ดัมเมอร์ จอห์น เวน เกซี่ เท็ด บันดี้ แกรี่ ริชเวย์ ฆาตกรกรีนริเวอร์ และเดนนิส เรเดอร์ BTK ฆาตกรที่โหดเหี้ยมที่สุดในสหรัฐอเมริกา ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การกระทำที่นำไปสู่ความตายเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงวิธีการที่ใช้ เช่น การทรมาน การชำแหละศพ การร่วมเพศกับศพ การกินเนื้อมนุษย์ ความทุกข์ทรมานที่ยืดเยื้อที่เกิดขึ้น การละเมิดเหยื่อแม้หลังความตาย และผลกระทบทางจิตใจต่อเหยื่อและสังคม ฆาตกรทั้ง 5 คนที่ถูกเลือกมานี้ ดัมเมอร์ เกซี่ บันดี้ ริชเวย์ เรเดอร์ ได้รับการอ้างถึงอย่างสม่ำเสมอว่าเป็นผู้ที่โด่งดังที่สุด เนื่องจากลักษณะอาชญากรรมที่รุนแรงของพวกเขา และความหวาดกลัวและความสยองขวัญที่พวกเขาก่อขึ้นอย่างกว้างขวาง การที่สื่อและสาธารณชนให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องกับลักษณะที่น่าสยดสยอง และคำบรรยายโดยละเอียดเกี่ยวกับวิธีการต่างๆ เช่น การรัดคอ การชำแหละศพ และการร่วมเพศกับศพ ชี้ให้เห็นว่าการรับรู้ถึงความโหดเหี้ยม ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากการละเมิด และการลดทอนความเป็นมนุษย์ของร่างเหยื่อ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นหลังความตาย
ประวัติฆาตกรต่อเนื่อง 5 รายที่โด่งดังที่สุดในอเมริกา 1. เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ ฆาตกรกินคนแห่งมิลวอกกี้ เจฟฟรีย์ ไลโอเนล ดาเมอร์ หรือที่รู้จักกันในนาม ฆาตกรกินคนแห่งมิลวอกกี้ หรืออสุรกายแห่งมิลวอกกี้ เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม คศ 1960 ที่เมืองมิลวอกกี้ รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา เขาเริ่มต้นการก่ออาชญากรรมครั้งแรกในปี 1978 ขณะอายุ 18 ปี และถูกจับกุมในปีคศ 1991 อาชญากรรมของเขาเกิดขึ้นระหว่างปี 1978 ถึง 1991 การฆาตกรรมครั้งแรกเกิดขึ้นที่เมืองบาธ รัฐโอไฮโอ ในปี 1978 หลังจากนั้นการฆาตกรรมอีก 15 ครั้ง ส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่มิลวอกกี้ รัฐวิสคอนซิน เขาสังหารและชำแหละศพชายและเด็กชาย 17 คน โดยส่วนใหญ่เป็นชายหนุ่มยากจนชาวแอฟริกันอเมริกัน เอเชีย หรือลาติน อาชญากรรมของดาเมอร์โดดเด่นด้วยความโหดเหี้ยมอย่างยิ่งยวด ซึ่งรวมถึงการกินเนื้อมนุษย์ และการร่วมเพศกับศพ วิธีการของเขารวมถึงการทุบตีเหยื่อด้วยดัมเบล การรัดคอ การชำแหละศพ การละลายเนื้อด้วยกรด และการทุบกระดูกด้วยค้อนปอนเพื่อกำจัดซากศพ ในบ้านของเขาพบภาพถ่ายศพที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ และชิ้นส่วนร่างกาย รวมถึงถังกรดที่ใช้ในการกำจัดศพ การเปลี่ยนแปลงจากวิธีการทุบตีและรัดคอในตอนแรก ไปสู่การชำแหละศพอย่างเป็นระบบ การละลายด้วยกรด และการทุบกระดูก บ่งชี้ถึงรูปแบบความวิปริตที่ทวีความรุนแรงขึ้น โดยมีเป้าหมายที่การทำลายอัตลักษณ์ และหลักฐานทางกายภาพอย่างสมบูรณ์ ซึ่งแสดงถึงความปรารถนาอย่างลึกซึ้งในการควบคุมเหยื่ออย่างที่สุด แม้หลังความตาย และวิธีการอันน่าสะพรึงกลัวในการหลบเลี่ยงการจับกุม การกินเนื้อมนุษย์ และการร่วมเพศกับศพ อย่างเน้นย้ำถึงพยาธิสภาพทางจิตวิทยาที่มุ่งเน้นไปที่การครอบครองและการบริโภค เขาถูกสังหารโดยเพื่อนนักโทษในปีคศ 1994
2. จอห์นเวนเกซี่ ฆาตกรตัวตลก จอห์นเวนเกซี่จูเนียร์หรือที่รู้จักกันในนามฆาตกรตัวตลก หรือโพโกตัวตลก เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม คศ 1942 ที่เมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา เขาได้รับฉายาเหล่านี้จากการแต่งตัวเป็นตัวตลกในงานระดมทุนและงานเลี้ยงต่างๆ เขาเป็นที่รู้จักในหมู่เพื่อนบ้านในเขตชานเมืองว่าเป็นคนงานก่อสร้างที่เข้าสังคมเก่ง และมีส่วนร่วมกับการเมือง ซึ่งเป็นภาพที่ตรงเป็นข้ามกับชีวิตลับของเขา การฆาตกรรมของเขาเกิดขึ้นระหว่างปี 1972 ถึง 1980 เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในการฆาตกรรม 33 คดี โดยเหยื่อเป็นชายหนุ่ม และวัยรุ่นชาย การฆาตกรรมที่รู้จักทั้งหมดเกิดขึ้นภายในบ้านสไตล์ฟาร์มของเขาในนอร์วูดพาร์คทาวน์ชิป อิลลินอยส์ ซึ่งเป็นชานเมืองของชิคาโก เหยื่อ 26 ราย ถูกฝังอยู่ในพื้นที่ใต้บ้านของเขาที่มีความสูง 4 ฟุต อีก 3 ราย ถูกฝังที่อื่นในที่ดินของเขา และอีก 4 ราย ถูกทิ้งลงในแม่น้ำเดสเพลน การค้นพบศพเกือบ 30 ศพในพื้นที่ใต้บ้านของเขา เป็นจุดสำคัญในการจับกุมเขา เกซี่ส่วนใหญ่ชอบใช้วิธีการรัดคอ โดยมักใช้เชือกผูกกับค้อน เพื่อทำให้เหยื่อหายใจไม่ออก อย่างไรก็ตาม เหยื่อรายแรกที่เขารู้จักถูกแทงเสียชีวิต เขาล่อลวงเหยื่อด้วยคำสัญญาเรื่องการใช้คำพูด เครื่องดื่ม ยาเสพติด หรือเงินเพื่อแลกกับการมีเพศสัมพันธ์ เขาถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดสารพิษในปีคศ 1994 ความสามารถของเกซี่ในการรักษาภาพลักษณ์สาธารณะ ในฐานะสมาชิกชุมชนที่ได้รับความเคารพ และนักแสดงตัวตลกสำหรับเด็ก หรือโพโกตัวตลก ในขณะที่ก่ออาชญากรรมอันน่าสยดสยอง เน้นย้ำถึงการหลอกลวงและการบงการทางจิตใจที่ฝังลึกอยู่ในความโหดเหี้ยมของเขา ชีวิตสองด้านนี้ทำให้เขาดำเนินกิจกรรมโดยไม่ถูกตรวจสอบมาเป็นเวลาหลายปี โดยใช้ประโยชน์จากความไว้วางใจทางสังคม และแสดงให้เห็นถึงความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวในการแบ่งแยกบทบาท การฝังศพเหยื่อไว้ด้านล่างบ้านโดยตรง ยังบ่งบอกถึงความรู้สึกเป็นเจ้าของ และการควบคุมซากศพของพวกเขาอย่างลึกซึ้ง เปลี่ยนที่พักของเขาให้กลายเป็นสุสานอันน่าขนลุก
3. เท็ดบันดี้ นักล่าผู้มีเสน่ห์ ทีโอดอร์ โรเบิร์ต บันดี้ หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าเท็ดบันดี้ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 1989 ในเมืองเบอร์ลินตัน รัฐเวอร์มอนต์ ฆาตกรในวิทยาเขต ฆาตกรสาว ได้ลักพาตัว ข่มขืน และสังหารหญิงสาวและเด็กสาวหลายสิบคน ระหว่างปีคริสตศักราช 1974 ถึง 1978 เหยื่อที่รู้จักคนแรกของเขาถูกสังหารในเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1974 อาชญากรรมของเขาครอบคลุมหลายรัฐทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา วอชิงตัน โอเรกอน ยูทาห์ โคโลราโด ไอดาโฮ แคลิฟอร์เนีย และต่อมาในฟลอริดา หลังจากที่เขาหลบหนี เขาให้การสารภาพว่าสังหารผู้หญิง 30 คน โดยมีการยืนยัน 20 ราย และสงสัยว่ามีมากกว่า 36 ราย โดยส่วนใหญ่เขาตั้งเป้าหมายไปที่นักศึกษาสาว บันดี้เป็นที่รู้จักจากบุคลิกที่มีเสน่ห์ ซึ่งเขาใช้ในการหลอกลวงเหยื่อ โดยนัยจากคำว่านักล่าผู้มีเสน่ห์และความสำเร็จในการหลอกลวงเหยื่อ วิธีการของเขารวมถึงการทุบตีเหยื่อจนหมดสติด้วยแท่งโลหะ หรือชะแลง จากนั้นใช้กุญแจมือ รัดก่อนที่จะล่วงละเมิดทางเพศ และรัดคอเหยื่อในสถานที่ห่างไกล เขาถูกจับกุมในโคโลราโด ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานลักพาตัว แต่เขาสามารถหลบหนีจากการควบคุมตัวได้ถึง2ครั้ง หลังจากหลบหนี เขาได้ก่ออาชญากรรมฆาตกรรมเพิ่มเติมในฟลอริดา เขาถูกประหารชีวิตด้วยไฟฟ้าในปีคริสตศักราช 1989 การใช้บุคลิกที่มีเสน่ห์ของบันดี้ โดยนัยจากคำว่านักล่าผู้มีเสน่ห์และความสำเร็จในการหลอกลวงเหยื่อ เพื่อลักพาตัวและทำร้ายผู้หญิง เน้นย้ำถึงรูปแบบความโหดเหี้ยมที่ร้ายแรงเป็นพิเศษ นั่นคือการใช้เสน่ห์ทางสังคมและความไว้วางใจเป็นอาวุธ สิ่งนี้ทำให้เขาหลีกเลี่ยงการป้องกันตัวของเหยื่อได้ ทำให้การก่ออาชญากรรมของเขาไม่เพียงแต่รุนแรงทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นการบงการอย่างลึกซึ้ง และละเมิดทางจิตใจตั้งแต่แรก การเคลื่อนที่ทางภูมิศาสตร์ของเขา และความสามารถในการหลบหนียังเพิ่มความหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก ซึ่งบ่งชี้ถึงภัยคุกคามที่แพร่หลาย และยากที่จะคาดการณ์
4. แกลี่ ริชเวย์ ฆาตกรกรีนริเวอร์ แกลี่ ลีออน ริชเวย์ หรือที่รู้จักกันในนามฆาตกรกรีนริเวอร์ หรือผู้รัดคอแห่งกรีนริเวอร์ เกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ คศ 1949 ที่เมืองเซาท์เลกซิตี้ รัฐยูทาห์ และเติบโตในเมืองซีแท็ก รัฐวอชิงตัน เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในการฆาตกรรมระหว่างปี คศ 1982 ถึง คศ 1998 แต่เขาสารภาพว่าก่ออาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้นล่าสุดในปี 2001 ช่วงเวลาที่เขาก่ออาชญากรรมมากที่สุดคือระหว่างปี คศ 1982 ถึง 1984 เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในการฆาตกรรม 49 คดี เขากล่าวอ้างว่าสังหารไปอย่างน้อย 71 ราย และอาจถึง 90 รายบวก เขาระบุว่าเขาสังหารไปมากจนนับไม่ถ้วน เหยื่อส่วนใหญ่เป็นผู้ค้าประเวณีที่ถูกกล่าวหา หรือผู้หญิงที่เปราะบางที่รวมถึงเด็กหนีออกจากบ้านที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ จากพื้นที่อย่างรูท 99 ในทางใต้ของคิงเคาน์ตี้ รัฐวอชิงตัน
ริชเวย์ส่วนใหญ่ใช้วิธีการรัดคอเหยื่อ ไม่ว่าจะด้วยมือเปล่าหรือใช้เชือก หลังจากการรัดคอ เขาจะทิ้งศพไว้ในพื้นที่ป่าและรกทึบ และมักจะกลับมาที่ศพเพื่อกระทำรวมเพศกับศพ เหยื่อ 5 รายแรกของเขาถูกพบที่แม่น้ำกรีนริเวอร์ในรัฐวอชิงตัน ซึ่งทำให้เขาได้รับฉายาอันโด่งดัง เขาถูกจับกุมในปีคศ 2001 เมื่อการทดสอบ DNA พบว่าตรงกัน เขาได้รับโทษจำคุกหลายครั้งโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการอภัยโทษ จำนวนเหยื่อที่มากมายและระยะเวลาการก่ออาชญากรรมที่ยาวนานของลิชเวย์มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการที่เขาเลือกเป้าหมายเป็นกลุ่มประชากรที่เปราะบาง และมักถูกละเลย ในอดีตมักไม่ได้รับความสนใจจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และสื่อในทันที การเลือกเป้าหมายเฉพาะกลุ่มนี้ ประกอบกับวิธีการทิ้งศพในพื้นที่ห่างไกล และการกลับมาที่ศพเพื่อกระทำรวมเพศกับศพ ชี้ให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมที่คำนวณไว้ ซึ่งใช้ประโยชน์จากจุดบอดทางสังคม และลดทอนความเป็นมนุษย์ของเหยื่อ โดยการปฏิบัติต่อซากศพของพวกเขา ในฐานะวัตถุเพื่อความพึงพอใจอย่างต่อเนื่อง
5. เดนนิส ลินเรเดอร์ หรือที่รู้จักกันในนาม BTK หรือผู้รัดคอ BTK เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม คศ 1945 ที่เมืองพิตส์เบิร์ก รัฐแคนซัส ฉายา BTK ย่อมาจาก Bind Torture Kill หรือมัด ทรมาน ฆ่า ซึ่งอธิบายถึงวิธีการก่ออาชญากรรมของเขา เขาสังหารบุคคลอย่างน้อย 10 คนระหว่างปี 1974 ถึง 1991 ในวิชิตาและพาร์คซิตี้ รัฐแคนซัส เขามีเหยื่อที่ได้รับการยืนยัน 10 ราย โดยส่วนใหญ่เขาตั้งเป้าหมายไปที่ผู้หญิง แต่ก็สังหารชายและเด็กด้วย ความโหดเหี้ยมของเรเดอร์โดดเด่นด้วยการวางแผนอย่างพิถีพิถัน และการทรมานทางจิตใจก่อนการฆ่า เขาจะมัดเหยื่อ ทรมานพวกเขา แล้วจึงสังหาร รายละเอียดการฆาตกรรมครอบครัวโอเทโร เหยื่อกลุ่มแรกที่เขารู้จัก แสดงให้เห็นถึงวิธีการของเขา เขาบุกรุกเข้าไปในบ้านด้วยปืน มัดครอบครัวด้วยเชือกที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะเพื่อทำให้หายใจไม่ออก รัดคอ และแม้กระทั่งแขวนคอเด็ก ขณะสำเร็จความใคร่ เขามักจะเยาะเย้ยตำรวจและสื่อด้วยจดหมาย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความปรารถนา อันได้รับการยอมรับและการควบคุมเรื่องราว เขาถูกจับกุมในปี 2005 และได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต 10 ครั้งติดต่อกัน ฉายา BTK มัด ทรมาน ฆ่า ที่เรเดอร์ตั้งให้ตัวเอง และวิธีการที่เขาใช้ เผยให้เห็นความโหดเหี้ยมที่ฝังรากลึกอยู่ในพิธีกรรมที่วิปริต และการครอบงำทางจิตใจ โดยที่การฆ่าเป็นจุดสูงสุดของกระบวนการแห่งความหวาดกลัว และการควบคุมที่ยืดเยื้อ การส่งจดหมายเยาะเย้ยสื่อและตำรวจยังแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาอันวิปริตในการได้รับการยอมรับและเกมทางจิตวิทยา ซึ่งขยายความโหดเหี้ยมของเขาออกไปนอกเหนือจากเหยื่อโดยตรง ไปยังชุมชนและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในวงกว้าง ประเด็นร่วมในความโหดร้ายของพวกเขา ฆาตกรทั้ง 5 รายนี้แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่ลึกซึ้งในการควบคุมเหยื่อ ซึ่งมักจะทำผ่านการจำกัดทางกายภาพ กุญแจมือของบันดี การมัดของเรเดอร์ การรัดคอของเกซี่ การบงการทางจิตใจ เช่น เสน่ห์ของบันดี บุคลิกของเกซี่ และการทำลายศพหลังความตาย เช่น การชำแหละศพหรือการกินเนื้อมนุษย์ของดาเมอร์ การร่วมเพศกับศพของริดเวย์ วิธีการที่ใช้ เช่น การปฏิบัติต่อศพเป็นวัตถุเพื่อการกำจัดหรือความพึงพอใจ ดังที่เห็นในกรณีของดาเมอร์และริดเวย์ การทรมานที่ยืดเยื้อของเรเดอร์ ได้ลดทอนความเป็นมนุษย์ของเหยื่อ ซึ่งอำนวยความสะดวกในการกระทำความรุนแรงอย่างสุดขีด แม้ว่าจะไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนสำหรับทุกคน แต่เรื่องราวโดยละเอียดสำหรับดาเมอร์ชี้ให้เห็นถึงการยกระดับความโหดเหี้ยมของการกระทำของเขาเมื่อเวลาผ่านไป นี่เป็นรูปแบบทั่วไปในฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งจินตนาการมักจะรุนแรงมากขึ้นในการปฏิบัติ นอกจากนี้ฆาตกรเหล่านี้ยังแสดงให้เห็นถึงการใช้ประโยชน์จากความเปราะบางของเหยื่อ ริดเวย์เลือกเป้าหมายเป็นกลุ่มประชากรที่เปราะบางโดยเฉพาะ ในขณะที่เกซี่และบันดีใช้ความไว้วางใจและสถานการณ์ทางสังคมเพื่อเข้าถึงเหยื่อ สิ่งนี้ยังทำถึงรูปแบบการล่าที่เหมือนกัน ซึ่งฆาตกรระบุและใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนในชีวิตของเหยื่อ หรือโครงสร้างทางสังคม บทสรุป เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ จอห์น เวน เกซี่ เท็ด บันดี แกรี่ ริดเวย์ และเดนิส เรเดอร์ เป็นตัวแทนของจุดสุดยอดของความโหดเหี้ยมในประวัติศาสตร์ฆาตกรต่อเนื่องของสหรัฐอเมริกา วิธีการที่แตกต่างกันแต่ทับซ้อนกันของพวกเขา ในการควบคุม การทรมานทางจิตใจ และการทำลายร่างกาย ได้ทิ้งรอยประทับที่ลบไม่ได้ไว้บนเหยื่อและจิตวิญญาณของชาติ การศึกษาต่อเนื่องในสาขาอาชญาวิทยา และจิตวิทยานิติวิทยาเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเข้าใจปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างพยาธิพทาที่แตกต่างกัน และปัจจัยทางสังคม ที่ทำให้ความรุนแรงสุดขีดนั้นคงอยู่ การเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เทคนิคการสืบสวนที่ก้าวหน้า และการตระหนักรู้ของชุมชน ยังคงมีความสำคัญในการป้องกัน และตอบสนองต่ออาชญากรรมอันเลวร้ายดังกล่าว